แหมเข้ามานี่ก็ถึงเด้งๆติดๆอยู่ เอ้ยแหลก
มาผมออกแคนแล้วมามาอย่าตั้งชื่อแคนใหม่
อย่าเข้าแคน
ไอ้ ไอ้ไอ้เกมเกมเกมเอาออกแคนเลย อย่า อย่าอย่าอย่าเอาชื่อเดียวอย่า
โอ้ยค้าง เอ้ยก็เป็นเหมือนการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ตอนนี้อยู่ใน stream เห็นว่ามันกระตุกนี้รวมกับ stream ด้วยนะครับ
ใครไม่เอาหมวกที่มันใส่แล้ว
มันก็เลยกระตุก
หาหาหมวกมาจากไหนกันน่ะ ไอหมวกที่มันใส่กันเนี่ย
อ๋อ อยากรู้ปะ
ไม่อยากรู้เว้ย
อยากรู้อยากรู้ไหมหมวกหาจากไหน
<laughs>
อยากรู้ไหมฮัลโหล
กวนตีน
มันต้อง
โอ้โหกำลังสนุกเลย <laughs> ข้านั้นระดับไหนแล้ว โอ้โห จะเปิดยังไงเรา stream อยู่เนี่ย มันก็ลั่นกันดิ โอ้โห แหมมีคนดูแล้วเนี่ย ชิบหายเลย โอ้ยค้างค้าง เอ้ย ขึ้นไม่ได้ ติดหำ คำหยาบมาอีกละ <laughs>
ใครมีเม็ดใครมีเม็ด
ไอพ่อมึงดิสัตว์เอ้ย เลเซอร์สตาร์วอร์ อุ้ยค้าง กระตุกกันเลยทีเดียว โอ้โหไม่สอบมันก็ไม่ได้คะแนนดิเออถามแปลกๆมีอะไรจะถามอีกไหม ใครจะถามอะไรส่งส่งคำถามมาได้เลยนะครับหน้าไอ โอ้โหแม่งไม่มีใครดูเลย เซ็งสัตว์ ดึกแล้วนี่หว่าใครจะมานั่งดูกูวะ เออช่างมันไม่มีใครดูก็ เออเออเดี๋ยวตอบเดี๋ยวตอบ โหไม่น่าเล่นเฟซกับ stream ไปพร้อมกันเลยยากชิบหาย แม่งไอสัตว์ไปไกลๆดิมึงมึงจะมาแย่งกูทำไม ไม่ได้พูดกับทีมนะ อย่าเพิ่งมั่ว โอ้โหถามยาวจังเลย ใจเย็นๆดิเฮ้ย เห็นผมไอเป็นตู้บอกคำถามเหรอ แป๊บหนึ่งนะ
แนะนำเอาปืน เอ สิบสอง มาฟาร์มยังว่าเร็วกว่ากันเยอะเลยนะ ก็คุ้มทุนกว่ากันเยอะเลย
อ่ะ ข้านั้นเหนื่อยจริงๆ
ใครมีปืนครับขอขอยืมไปล้างแค้นไอ้เหี้ยหน่อย ใครมีปืนบ้างครับ
มีครับไม่ให้ยืม